สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันใน EP ที่2กันเลยนะคะ พวกเราทั้งหมดได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันมาจากห้องที่3ซึ่งอยู่ในสุด เฮ้ย เหมือนมีคนทะเลาะกันว่ะ โอ้พูดเหมือนกระซิบ เราไปแอบฟังกันไหม ไปสิวะ พลาดได้ไง ทุกคนก้าวเท้าไปที่ห้องนั้นอย่างแผ่วเบา ในตัวบ้านซึ่งมันมืดสนิท เพราะเราปิดไฟจากโทรศัพท์กันทั้งหมด เพราะกลัวคนในห้องจะเห็นแสงไฟ ตอนนี้เสียงสุนัขเริ่มเห่าหอนขึ้นมาอีกครั้ง พวกเราไม่ได้สนใจเสียงสุนัขเหล่านั้นแล้ว ทุกคนจดจ้องกับเสียงที่ทะเลาะกันจากห้องนั้น ยิ่งพวกเราเข้าใกล้ห้องนั้น เสียงทะเลาะกันก็เริ่มชัดขึ้น มึงทำไม กูจะไป เสียงผู้ชายตะโกนเสียงดัง ทำไมพี่ทำกับหนูแบบนี้ เสียงผู้หญิงพูดปนเสียงสะอื้น ถ้าพี่ไปหนูจะอยู่ยังไง แล้วแต่มึง กูไม่สนใจแล้ว กูไม่ได้รักมึงแล้ว พี่ ถ้าพี่ไปหนูยิงพี่นะ มึงไม่กล้าหรอก กูรู้ พี่ทำร้ายหนูอยู่ทุกวันหนูทนได้ นี่พี่จะไปอยู่กับนางนั่นอีก หนูทนไม่ได้ ผู้หญิงพูดและตามด้วยเสียงร้องไห้เป็นระยะระยะ กูไม่ได้รักมึงแล้ว มึงได้ยินไหม กูไม่ได้รักมึงแล้ว หยุดพูดนะ ทำไมพี่พูดแบบนี้ จากนั้นพวกเราก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น พวกเราสะดุ้งสุดตัว เฮ้ย มีคนยิงกัน ก้องพูดเกือบไม่ได้ยินเสียง แต่ตอนนี้ก็มีเสียงร้องไห้ของผู้หญิงอย่างคร่ำครวญ พี่ พี่ หนูไม่ได้ตั้งใจพี่ พี่อย่าเป็นอะไรนะ พี่ พี่ และจากนั้นได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อย่างคร่ำครวญอีกครั้ง สักครู่ ประตูห้องก็เปิดออก พวกเราเห็นเพียงแค่เงาดำๆตรงประตู เพราะมันมืดมาก จากนั้นเราก็เห็นร่างนั้นวิ่งลงบันไดไป พวกเราเดินไปดูในห้อง เราก็เห็นเหมือนมีร่างของผู้ชายนอนอยู่กับพื้น ก้องยังไม่ทันได้สังเกตอะไรมากมาย ก็ได้ยินเสียงโอพูดขึ้น เฮ้ย เราตามไปดูผู้หญิงนั่นไหม เผื่อเราจะช่วยอะไรเขาได้ เออ ไปไปไป ทุกคนวิ่งลงบันไดไป มองซ้ายมองขวา เราก็เห็นประตูด้านหลังบ้านเปิดอยู่ เฮ้ย ทางนี้ ทางนี้ ก้องพูดขึ้นโดยไม่ได้หันไปมองเพื่อน แล้วก้องก็เดินไปตรงประตูหลังบ้าน ด้านหลังบ้านจะมีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ 2-3 ต้น ดูรกครึ้มมาก ก้องเปิดไฟจากโทรศัพท์อีกครั้ง และเริ่มส่องแสงไปทั่วๆ คุณครับ คุณครับ ก้องตะโกนเรียกผู้หญิงคนนั้น แต่ไม่มีเสียงตอบ เฮ้ยโอ มึงเอาไฟของมึงส่องไปทางโน้นสิ ก้องพูดพร้อมชี้มือไปที่ต้นไม้อีกต้นหนึ่ง โอทำตาม เฮ้ย โอร้องรั่น ก้องมองตามสายตาโอไป ผู้หญิงคนนั้นผูกคอตายบนต้นไม้นั่น แต่สภาพของเธอไม่ใช่เพิ่งตาย สภาพเน่าเฟะ ตาเหลือกถลน ลิ้นจุกมาที่ปาก มีน้ำเหลืองไหลเยิ้ม มีหนอนไต่ยั้วเยี้ยเต็มใบหน้า และตอนนี้ดูเหมือนเธอกำลังขยับเขยื้อนตัว และปลดเชือกออกจากคอ และปล่อยตัวเองหล่นตุ๊บมาที่พื้น ซึ่งมันตรงหน้าพวกเรา ก้องถอยหลัง และรู้สึกว่าชนกับใครคนหนึ่ง ก้องคิดว่าเป็นเอก เลยเอามือไปจับมือมัน แต่ก้องรู้สึกมือมันช่างเย็นเหลือเกิน ก้องยังไม่ทันได้คิดอะไรต่อ เสียงคนที่อยู่ข้างหลังก็พูดว่า มีอะไรให้ช่วยไหมครับ เสียงนั้นมันช่างเยือกเย็น จนทำให้ก้องขนลุกไปทั้งตัว และก้องก็รู้ว่านั่นไม่ใช่เสียงของเอก ตอนนี้สุนัขหอนรับกันเป็นทอดๆ ก้องหันไปตามเสียงนั้น ซึ่งอยู่ข้างหลังก้อง เมื่อหันไป หน้าก้องกับใบหน้าบุคคลปริศนาใกล้กันแค่ฝ่ามือกั้น ก้องได้กลิ่นเหม็นสาบอย่างรุนแรง ใบหน้านั้นมันไม่ใช่หน้าคนแน่ๆ แม้ในความมืด ก้องมองเห็นอย่างชัดเจน ใบหน้านั้นเน่าจนเละ มีหนอนไต่ยั้วเยี้ยตั้งแต่ลูกตาจมูกปาก บางตัวร่วงหล่นลงพื้น ก้องรู้สึกว่ามีมือหนึ่งมากระชากแขนอย่างแรง เฮ้ย เพนก้อง เสียงโอนั่นเอง ก้องวิ่งตามโอไปทางเดินที่เข้ามา ในขณะที่วิ่ง ก้องได้ยินเสียงหัวเราะของสองผีตามมาใกล้ๆ เอกอยู่ไหนวะ โอหันมาถามก้องขณะเท้ายังคงวิ่งอยู่ กูไม่รู้ แต่แปลก ตอนเข้ามาพวกเรารู้สึกว่าบ้านไม่ได้กว้างมาก แต่ทำไมเราวิ่งไม่ถึงประตูบ้านสักที จะไปไหนกัน มาอยู่ด้วยกันไหม เสียงพูดจากข้างหลัง กูไม่อยู่ ก้องตะโกนตอบเสียงสั่น และแล้วพวกเราก็วิ่งมาถึงประตูบ้านจนได้ โอพยายามเปิดประตู เฮ้ยก้อง ประตูเปิดไม่ออกว่ะ เราสองคนหันหลังพิงกับประตูหันหน้าเข้าตัวบ้าน เรายังเห็นสองผียืนมองเราอยู่ มึงอยากมาลองของกูไม่ใช่หรอ แล้ววิ่งหนีกูทำไม และก็หัวเราะกันด้วยเสียงกันเยือกเย็น ตอนนี้เราสองคนแทบจะหมดแรง พวกเราขอขมาพวกท่าน เราจะไม่มารบกวนพวกท่านอีก ก้องพูดอย่างละล่ำละลัก ผมจะบวชอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านสองคนนะ โอพูดเสริม ปล่อยพวกเราไปเถอะ ก้องพูด พอพูดจบประตูก็เปิดออก เอก สองคนตะโกนพูดพร้อมกัน ออกมาแล้วมึง เอกตะโกนบอก ไม่รอช้าเราสองคนกระโดดข้ามประตูโดยไม่ต้องบอกซ้ำ เราสามคนวิ่งออกมาจนถึงรั้วบ้านและรีบปีนรั้วออกไปอย่างรวดเร็ว และไม่หันหลังกลับไปมองอีก พวกเราได้ยินเสียงหัวเราะแบบสนุกสนานตามหลังเรามา แต่พวกเราไม่พูดอะไรกันอีก เพียงรีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน และนอนค้างบ้านก้องในคืนนั้น เพราะไม่มีใครกล้ากลับบ้านอีก พอรุ่งเช้าทุกคนเป็นไข้ต้องนอนรักษาตัวอีกเกือบอาทิตย์ พอทุกคนเริ่มอาการดีขึ้น ก้องก็ถามเอกว่าไปอยู่นอกบ้านตั้งแต่ตอนไหน เอกเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่เราเห็นคนยิงกันตายในห้องนั้น และทุกคนตกลงว่าจะตามผู้หญิงไป กูก็จะตามพวกมึงลงไป แต่มีมือหนึ่งมาดึงกูไว้ แล้วกูก็เห็นผู้ชายลุกขึ้นมา สภาพแบบนั้นก็รู้ว่าไม่ใช่คนแน่ๆ กูเห็นเท่านั้น กูก็สติสตังหลุดแล้ววิ่งออกมา กูเรียกพวกมึงแล้ว แต่มึงไม่ได้ยินกูเลย กูรู้แล้วว่าผู้หญิงก็ต้องไม่ใช่คน กูก็วิ่งมาทางประตู ไม่ตามพวกมึงออกไป กูปีนออกมาข้างนอกรั้วแล้ว แต่ได้ยินเสียงพวกมึงตะโกนอะไรสักอย่างกูฟังไม่รู้เรื่อง กูก็เลยปีนรั้วกลับไปเปิดประตูนั่นแหละ หลังจากนั้นพวกเราทั้งสามคนก็ตัดสินใจบวช1 เดือน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผีในบ้านร้างนั้น หลังจากสึกออกมา โอก็ไปถามประวัติบ้านหลังนั้นกับเพื่อน เพื่อนโอเล่าว่าเป็นบ้านของสองผัวเมีย แต่ทางสามีเจ้าชู้มาก และชอบทำร้ายร่างกายผู้หญิง และมีอยู่คืนหนึ่ง เมียคงทนไม่ไหว ก็เลยยิงสามีตาย และไปผูกคอตายที่หลังบ้าน ตั้งแต่นั้นมาบ้านนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปอาศัยอยู่เลย มีญาติบางคนเคยมาอยู่ไม่ทันข้ามคืน ก็ต้องย้ายออก ด้วยเหตุการณ์นี้ ก้องและเพื่อนๆ ไม่กล้าไปลองของในที่แปลกๆอีกเลย เรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปของเรา ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ และช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชุมชนผีดุนะคะ ขอบคุณค่ะ